ลูดลูดลูด
เชี่ยรู้ไม่โดนไม่โดนไม่โดนตรงหน้าผมหน้าผมเลย
โดนไหมโดนไหม อยู่ไหนอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ชิดผมเลย
เดี๋ยวผมอ้อมเดี๋ยวผมอ้อม เอ้ยมันมาอีกตัวมาอีกตัว
ตาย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 
มาอีกตัวมาอีกตัวมาอีกตัว
โอเคโอเค เจ็บเจ็บเจ็บ
ตัวดำตัวดำ
มันเจ็บตัวหนึ่งกระเพกอยู่ ตาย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 
จุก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 
มีอีกปะมีตัวหนึ่งนี่
ตาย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 
หน้าผมหน้าผม
มีอีกตัวมีอีกตัวมันเทรดผม เฮ้ยเข้าแล้วดิเหี้ย74ดูถูกไม่ได้นะ
น่าจะมัน
สองตัวนะ
ไปอีก
เติมผมกำลังไปเติม รูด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 ผมยังไม่หมดนะรอ
ไปอีก
สวยหมดน่าจะหมดนะ
ไปอีก
เฮ้ย เอาดีๆหมดเลยเหรอ
เกือบหมดเลย ไปอีก
โอ้
ตัวขับรถตายตายหมดเลยหมดที่
สวยสวยเฮ้ย